ใส่ขนาดมันใกล้ๆดู โลกลัวมันตัวเนาะ
ไงครับ
ใหญ่แฮงนั่นนี่หัวนึงติดกันนะ โอ้รถโอ้รถเอาบ่ขึ้นเนาะมีแต่หัวใหญ่ด้วยวะ เอาสิหลายอยู่สั่นอยู่นี่นี่ แม่นเบิดตัวในเบาตะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะปาดหัวนี่ไหม
<laughs>
ปาดพี่น้องมึงนี่พี่น้อง
ใหญ่ครับ
หัวนี่ โพดโพ
เออ
โอ้ เกือบสองโลหัวเนี่ยว่าแม่นเบิดแล้วท่านเอามึงนี่ก็พอแล้วเนี่ยมึงเดียวเนี่ยจุ่มมาฐานแบบนี้เบาตาบงเดียวพอเลย ปาดขนมากองไว้มึงดูเบาตาขนมากองกันมึงดูไปเอา ปัดโทปัดโท หัวกันพ่อแบบนี้บ่ได้ไปหลายหมองเนาะ <laughs> มันน่าจะจะเฮียรถเพิ่นบ่เนี่ยหรือว่าจังไดเป็นไดเบาตามาฐานบ่ มาตรฐานหรือเปล่ามื้อนี้ เอาหัวน้อยๆตัวนี้หัวบ่ใหญ่ปานใดตัวนี้เนาะ มันเลยหลุดรถเพิ่นบ่ เสโซเบิ่งดูหัวใหญ่ส่ำใด อืมบ่ปานใดเนาะแต่ก็กินได้นะเห็นเขาเจ้าขายน้อยหัวน้อยๆกว่านี้ก็มีเด้เบาตะ ให้เจ้าขายนะ นี่ น้อยๆก็เอา เออน้อยๆเขาเจ้าก็กินได้อยู่นี่ หรือว่าเขาเลือกเอาบ่เลือกแต่หัวใหญ่บ่
ครับเอานะ
คัดเอาเนาะนี่นี่นี่หูหัวนึงเบาตะเบาตะ ของแท้นี่ของแท้นี่ของแท้นี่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  มาตรฐานพี่น้องต้องรุ่นนี้ต้องรุ่นนี้นี่ครับ หลายพี่น้องหลายหลายพอได้กินอยู่ดอกคิดว่า ครับ บรรยากาศ เลิกหลังเลิกงานคือเก่าครับพี่น้องครับ
โอ้ต้องเบิ่งหัวที่มันที่มัน
เฮ้ยหัวที่บ่ขึ้นนี่บ่ปาดหัวนี่แม่เบาตะ ใส่ขนาดมันใกล้ๆดู โลกลัวมันตัวเนาะ
ไงครับ
ใหญ่แฮงนั่นนี่หัวนึงติดกันนะ โอ้รถโอ้รถเอาบ่ขึ้นเนาะมีแต่หัวใหญ่ด้วยวะ เอาสิหลายอยู่สั่นอยู่นี่นี่ แม่นเบิดตัวในเบาตะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะปาดหัวนี่แม่
<laughs>
ปาดพี่น้องมึงนี่พี่น้อง
ใหญ่ครับ
หัวนี่ โพดโพ
เออ
โอ้ เกือบสองโลหัวเนี่ยว่าแม่นเบิดแล้วท่านเอามึงนี่ก็พอแล้วเนี่ยมึงเดียวเนี่ยจุ่มเนี่ย โอ้รถมันเหยียบเนาะซื้อนี่เนาะพุ่นน่ะ
มันมองแค้นมั้เนี่ย
หมองไม่เทียนอันนี้แตกก็บ่เอาแล้วนี่ นี่ โอ้ยแม่นเบิดเลยเบาตาแม่นเบิดแม่นเบิดมาฐานมาฐาน มาฐานคือเอาล่ะ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ก็หลังเลิกงานคือเก่าครับพี่น้องครับ มาหาอยู่หากินกับเบาตะครับพี่น้องนี่ แต่ว่าผมเป็นผู้ทายครับเบาตะเป็นผู้ขวด <laughs> ฝนก็ตกเนาะเบาตะมือเลย <laughs> ฝนตกพุ่นน่ะมีถุงมือคู่เดียวเลยให้เบาตะขวดผมก็สิพาชมบรรยากาศพี่น้องการเก็บ เก็บหมากเขาเอิ้นหยังเบาตะเนี่ย
หัวผักกาดแดงครับ
หัวผักกาดแดงเนาะแต่ว่าภาษาบ้านนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นว่าหยังเนาะ เพราะว่าอยู่แถวนี้เพิ่นก็เพิ่งจะจะปลูกนะครับตอนที่ผมจะกลับบ้านก็เห็นเพิ่นปลูกอยู่แต่บ่ได้บ่ได้ไปเก็บครับพี่น้องผมกลับบ้านก่อน
แถวบ้านเฮาเอิ้นว่าหยังนี่แม่นคือกันบ่
บ่บ่รู้คือกัน เพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังกินฮะ น่าจะเอาไปเฮ็ดต้มจืดต้มหยังกินคือกันนี่เนาะ เอายากบ่คันเอายากเขาก็ไปหาเอาซุ้มที่มันลอยๆกว่าดีกว่าบ่ เนาะ พุ่นน่ะแป๊บเดียว ปาด แป๊บเดียวเอาซุ้มลอยๆดีกว่าบ่ต้องขวด เอา นี่จังซี่ก็เอา นี่ก็เอานี่เบ้าตะมันฐานอยู่นี่ได้กินอยู่นี่นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เห็นบ่เนาะล่ะนี่ครับพี่น้อง หลายๆเลยครับพี่น้องแป๊บเดียวครับพี่น้อง มาตรฐาน โอ้นี่หัวหนึ่งมาตรฐานนี่นี่เอาได้ดินี่ นี่คือว่ามาตรฐานพี่น้องคือเก่าครับ ยังไงงามๆเก็บเอาครับพี่น้องแรงงานไทยเขาบ่ได้ซื้อกินดอกมี ของอยู่ของกินหลายครับชีวิตผมนี่นี่เบ้าตะ ครับพี่น้องต้นเพิ่น โอ้ตอนน้อยๆใบเพิ่นจะบ่อันนี้เนาะ ใบเพิ่นจะบ่อิหยังก็ ใบเพิ่นจะบ่เป็นแบบนี้พี่น้องนี่ เวลาฮอดเวลาเพิ่นเก็บผลผลิตใบเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้คล้ายๆกับว่าจะฮอดอายุเพิ่นผมว่าครับพี่น้องนี่ นี่เบ้าตะดึงออกบนนู้นเนี่ยสามสี่หัวเนี่ยเนี่ยอยู่เนี่ย นั่นละดึงมาเลยนั่นละอีกอีก บ่เป็นหยังดอกสวนเจ้าของสวนเจ้าของบ่ได้มาลักพี่น้อง อีกพุ่นน่ะพุ่นน่ะกลับมาอีกดู
คนนั่น
โอ้ยหัวน้อยมันก็มีน้อยมีใหญ่ปนกันเนาะดึงมึงดู
เนี่ยครับ
เนี่ยนี่นี่ซุ้มนึงนี่หัวใหญ่นี่ออกก็เบิ่งโซ่ด้วยนี่โซ่พี่โซ่น้องเขาเบิ่งดู อ้าวบ่ใหญ่เนาะพี่พี่หัวพี่ค่อยใหญ่ นี่ครับพี่น้อง ขี้บุตรเขาดอกบ่เป็นหยังโอ้หัวเพิ่นจะร้อยแบบนี้เนาะ อย่าเฝ้าเด็ดใบเด้อบ่าวตะไว้ยกให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งเนี่ยเดี๋ยวหาเบิ่งหัวใหญ่ๆจังหน่อย นี่ครับพี่น้อง หัวเพิ่นก็จะร้อยขึ้นแบบนี้ครับพี่น้อง ถอนง่ายอยู่ครับผมว่า บ่คือแครอทครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเป็นหัวแบบนี้แครอทเพิ่นจะเพิ่นจะถอนยากครับแครอท เอายกโซ่เบิ่งดูบ่าวตะ หาหัวใหญ่มาโซ่พี่โซ่น้องเขาเบิ่งดู ทำสวนเจ้าของแล้วนี่บ่เป็นหยังดอก เนี่ย
นะครับ
พูดน่ะ ว่าสิบ่พอเราบอกว่าสิไปเก็บอีกเนี่ย ปาดพี่น้องตอนซ้อนไหล หัวมันเอาไปกินล้อมึงก่อนพี่น้องก็บ่เคยกินว่ากินแบบไหนจะบ่เอาไปหลายครับพี่น้อง เอาไปก็คือว่าเอาไปฝากหมู่น้ำครับ ว่าจะไปเก็บมะเขืออยู่แคมเบาอ้อครับพี่น้อง ไปเก็บมะเขือเปราะ เก็บมะเขือเปราะแล้วก็จะเอาไปฝากเพิ่นพอดีพี่น้องกับได้บักสม สมเขียวหวานนะครับพี่น้องเก็บมาจากสวนหน่อยนึงครับพี่น้องจะไปฝากเพิ่นนี่ครับ วิถีชีวิตแรงงานไทยเฮา ถ้าขยันครับพี่น้อง เลิกงานมาบ่อึดกินพี่น้อง แล้วก็อยู่อยู่นี่ก็คือว่ามีหยังก็แบ่งปันกันกิน คือบ่ต้องย่านพี่น้องบ่ต้องย่านอดกินครับอยู่นี่แบ่งปันกันกินนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บเอาพุ่นจักหน่อยเนาะเอาพุ่นจักหน่อยเฮาก็พอเนาะ เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องชมสวนจักหน่อยว่ากว้างส่ำใด นี่ครับพี่น้องบรรยากาศสวนกว้างเด้อครับพี่น้องนี่ คลิปนี้ก็จะบ่ยาวปานใดครับพาพี่พาน้องชมสั้นๆครับบรรยากาศหาอยู่หากินครับพี่น้อง สวนนี้น่าจะประมาณยี่สิบไร่ได้ครับพี่น้องนี่ครับ สวนผักกาด นะครับ เดี๋ยวก็เก็บอีกจักหน่อยก็จะพาเบาตะกลับแล้วครับพี่น้องนี่ครับสวนผักกาด ในเบาตะ พอได้อยู่เนาะ โอ้บ่ควรดอกเขาได้หลายแล้ว อันได้ร้อยค่อยเอาขวดเอายาก นี่ครับพี่น้องเพราะว่าเก็บออกก็ได้หลายแล้วถ้าหาเอาตัวหัวร้อยๆแหละครับพี่น้องบ่ควรดอก ตอนนี้ละมาตรฐานคือเอาแล้ว หาอยู่หากินครับพี่น้องมีบ่ ใบเพิ่นซื้อดอกตีใบเพิ่น ก็เก็บบ่เบิดครับพี่น้องของมันหลายเนาะมันก็มีเหียมีหยังแหน่จักหน่อยคือว่านั่นน่ะ หาเก็บเอาพี่น้องพอได้กินพอได้ไปฝากหมู่จะไปลองกินเบิ่งพี่น้องบ่แม่นว่าพอได้กินดอกลองกินเบิ่ง ในว่าตะพี่เดชทางนี้เป็นหยังเนี่ยปลาโทปลาโท นี่ครับพี่น้องอันนี้ก็คักว่าซั่นโอ้บ่ควรละควรยากบ่ควรละ นี่นี่พี่น้องนี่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  มาตรฐานแบบนี้เบาตาบองเดียวพอเลย ปาดขนมากองไว้เบิ่งดูเบาตาขนมากองกันเบิ่งดูค่อยเอา ปัดโทปัดโท หัวกันพ่อแบบนี้บ่ได้ไปหลายหมองเนาะ <laughs> มันน่าจะจะเฮียรถเพิ่นบ่เนี่ยหรือว่าจังได
น่าสิเฮียครับด้วยแค้นบ่
น่าจะแค่นรถเพิ่นเนาะผักกาดแดงติเพิ่น
หัวผักกาดแดง
หัวผักกาดแดงผมว่าน่าจะเป็นตระกูลเดียวกันหรือว่าพืช พืชไอ้ตระกูลเดียวกันคล้ายๆหัวไชเท้านะพี่น้องผมคิดว่าเนี่ยนะครับ แตกบ่ว่าตาแตกเขาก็บ่เอาเนาะเรียกเอาต้องหัวใหญ่ก็ได้มันหลายแล้วกินบ่ทันดอก เฮาไปกินเบิ่งซะก่อนว่ามันแซ่บบ่แซ่บว่าจังได๋ค่อยว่ากันใหม่ นะครับพี่น้อง มื้อนี้ถ่ายอย่างเดียวให้เบาตะบ่ได้ออกกล้องพี่น้องให้เบาตะเป็นผู้เก็บเบาตะลูกอีสานพี่น้องสามารถติดตามรับชมได้ครับ
ต้มจืด น่าสิแซ่บ
ในช่อง TikTok ก็ลงคลิปเลี้ยวก็ลงบ่
เดียวครับ
คลิปเลี้ยวก็เฮ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยใส่ถุงเบาตะทุบหัวใดมีหัวแตกบ่นี่นี่หัวนี่ นั่นละทุบให้พี่น้องเขาเบิ่งดูบ่มีมีด
มีมีดครับเดี๋ยวหาอีกหัวหนึง
หัวแตกๆทุบดูเอาไปก็เสียเร็วหัวแตก ทุบให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งดูนี่ มันเป็นจังไดเนื้อข้างใน แต่จะบ่ให้ซิมดอกเป็นหยังติเขาบ่ฮู้ว่ามันกินดิบได้หรือบ่เนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าเขาบ่เคยกิน แต่เคยเห็นเขาเจ้าต้มใส่น้ำซุปใส่นี่โอ้แข็งตัวเนี้ยเนาะแน่นตัวเนี้ย
แนะนำ
เบิ่งเนื้อพี่น้องแดงใจไวเลยหัวผักกาดแดงผมซื้อ มีดก็บ่ได้เตรียมมาพี่น้องนี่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 คักเลยป๊าด บ่กล้ากินเด้อครับพี่น้องเนี่ยบ่กล้าซิม โอ้แต่ว่าแดงข้างนอกเอาไปเอาไปต้มจืดที่บ่น้ำแดงบ่ฮะ มันน่าจะเป็นนี่หยังพี่ๆน้องๆฮู้จักก็บอกมาเด้อครับว่าเป็นพันธุ์นี่หยังนี่ นี่ครับพันธุ์อะไร นะครับนี่ครับทุบไปพี่น้องเบิ่งซิครับพี่น้องครับ แดงใจไว้พี่น้อง นะครับไทยใกล้ไหลก็ติดลิขสิทธิ์อีกซะ เพิ่นสิว่าเลือดนะพี่น้องว่ามันหยังดอกมันแดงโพด ถอยออกจักหน่อยครับพี่น้อง แดงแห้งอีหลีนะครับ <laughs> นี่ครับ งามๆเอาเอาละเฮาบัดเก็บเข้าถุงบัดนี้ก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะ พี่ๆน้องๆผู้ใดฮู้จักกาคอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อครับมันคือ มันคือ มันคืออหย่างนะครับซื้อซื้อเพิ่นนะครับ ซื้อภาษาอังกฤษหรือว่าเป็นซื้อของบ้านนี้นะครับ ผมก็บ่ฮู้แต่ว่าคนไทยเขาเอิ้นว่าผักกาดแดงดิหัวผักกาดแดงดิ เบิ่งใน Google เนาะ เพิ่นจะบอกว่าหัวผักกาดแดงครับพี่น้องครับกาสำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ น้อยโคกกลางกับเบ้าตะลูกอีสานนะครับก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม ครับ สวัสดีครับคลิปหน้าพบกันไหมครับ พี่ๆน้องๆครับมันหมานคือเก่าครับพี่น้องครับ มาตรฐานครับพี่น้องครับ นี่ครับพอได้อยู่ได้กินได้ฝากหมู่ฝากพวกคือเอาแล้วครับพี่น้องไปขึ้นรถเฮาบ้านเนี่ย ครับพี่น้องอยู่ในบล็อกก็เต็มครับพี่น้องจำเป็นก็เลยได้เอาถุงมาใส่อีก เพื่อได้ไปหลายแคมป์พี่น้องยันบ่พอไปแบ่งกันครับพี่น้องครับ นี่ครับ